ก็ขอสวัสดีสวีดัตชาวเกมเมอร์ที่รักทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปอยู่กับผมเบล STK แล้วก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผม BellSTK ขอแนะนำเว็บขั้นเทพมี ID เกมออนไลน์ขายมากมาย ไม่โกงไม่เกรียนต้องขั้นเทพเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีบัตรเติมเกม Garena Shell ด้วยนะครับคุณผู้ชม ไอเทมโค้ด Free Fire ก็มีนะครับ
Porsche, I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on these niggas, got me feeling like sports. Dash got so much wood, I could build me a fort. Ain't too many things I ain't.
แล้วก็วันนี้ผมก็มีภารกิจจะมาทำนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นปืนที่อยู่ในตราล่าสังหารทางเกมนะฮะคุณผู้ชม ไม่ว่ามันจะเป็นปืนพกหรือปืนอะไรก็แล้วแต่ผมจะเล่นมันนะครับคุณผู้ชมเราจะท้าทายตัวเอง <laughs> แต่ขอให้มันเป็นปืนที่ดีเถอะ ขอให้มันเป็นปืนที่แรงนะครับคุณผู้ชมโอเคลงมาตรงนี้บราซิเลียอีกเช่นเคย แล้วก็มี MP40 ที่เราชื่นชอบแล้วก็เกราะ3อีกโอ้โหมีเกราะ3 2อันเลยอ่ะเฮ้ยทางนู้นมีคนลงแน่นอนครับผมเห็นตะกี้เดี๋ยวผมขอฟาร์มของก่อนละกันกล่องดวงจงดวงใจเราจะไม่เก็บนะคุณผู้ชมไม่เก็บดีกว่ากล่องดวงใจเฮ้ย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 แล้วทำไมไม่เก็บกระเป๋าวะเด้ <laughs> ยังไงครับนู่นไงทางนู้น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 รัวรัวฟาร์มาร์บอกเลยว่าโคตรรัวเราวิ่งไปใส่เลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเดี๋ยวมันจะไปที่อื่นก่อนเก็บของก่อนละกัน <laughs> เก็บของก่อนละกันครับจุกจุกมาดีกว่าครับมันน่าจะอยู่ในบ้านนี้อยู่นะฮะเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้โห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 ยังไงยังไงโอ้โหสะบัดเมาส์สะบัดเมาส์แบบนี้สะบัดเมาส์แบบนี้สะบัดเมาส์แบบนี้ <laughs> โอ้ยไม่โดนเลยครับอุตส่าห์โดดเข้าไปจ่อๆยิงไม่โดนมาดูสิครับว่ามันเป็นปืนอะไรโอ้โห AWM ครับคุณผู้ชมนี่ผมได้แล้ว AWM วันนี้เราก็จะเล่น AWM คู่กับ MP40 นะฮะถ้าเราเล่นแต่ AWM เราน่าจะไม่รอดฮะเพราะว่าเราไม่มีปืนชาร์จเราต้องใช้ MP40 เป็นปืนชาร์จด้วยนะฮะขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะฟูลแล้วเดี๋ยวเราวิ่งไล่ล่ากันเลยดีกว่าเนาะเฮ้ยนั่นไงคุณผู้ชมนั่นไงเห็นแล้วหนึ่งคนยังไงครับเก็บของเก็บของเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอคนนี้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 1,200เฮ้ยไม่ใช่1,200ดิ1,100ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะรอเพื่อนเขามาชุบกันดีกว่าผมจะรอเพื่อนเขามาชุบนะฮะเฮ้ยนั่นไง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 ยังไงนั่นไงยังไงจะไปชุบอะไรแบบนั้น <laughs> ดูแลเวอร์เวอร์นะฮะไอ้ตี้นี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาอัพเกราะก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมตะกี้สับยิงเลยนะฮะโคตรโหดกระโดดสับยิงไม่ใช่ดิโคตรโหดสับยิงครับตรงนี้มี ice wall ครับเราจะไม่เก็บไม่ได้ครับมันสำคัญมากเลยนะ ice wall ระหว่างที่เราวิ่งไปเราก็ดูรอบๆเฮ้ยแล้วผมจะเก็บลูกปืน AR มาทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะฮะเผื่อมันจะมีคนลงเนาะมันมีคนลงอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้รีวิวของที่ต้องใช้เพชรซื้อนะฮะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีเงินเติม <laughs> ทางนี้มีคนไหมมันต้องมีสิเฮ้ยดูเงียบจังเลยครับคุณผู้ชมทำไมมันดูเงียบจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งหากันต่อดีกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงตีนนี่ไงนี่ไงครับคุณผู้ชมนี่ไงโดดเข้ามาโอ้โหมันโดดออกไปแล้วมันโดดออกไปแล้วโดดออกไปแล้วยังไงยังไงจุกจุกจุกเฮ้ย AW AW โอ้โหไม่โดนครับจังหวะนี้ AW ไม่โดนครับเราต้องวิ่งตามไปยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าจุกจุกเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะคุณผู้ชมอยู่ด้านบนหรือเปล่าอยู่ด้านบนหรือเปล่าเอ้าไปไหนแล้วเฮ้ยด้านบนหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้า หายเสียงหายเสียงหายเสียงยังอยู่ครับเสียงยังอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนจะเอ๋ จะเอ๋เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยน่าจะอยู่ข้างนอกครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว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 ฮะเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหกี่คนวะกี่คนวะสองคนล้มหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยแตกสองสวยพี่สวยไปไหนอีกคน อีกคนสิไปใส่ <laughs> จะไปไหนเอ้ยนั่นไงเห็นอีกคนเห็นอีกคนแล้วอีกคนอยู่ทางบ้านนู้นอีกคนอยู่ทางบ้านนู้นเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปชาร์จเลยครับเผื่อมันจะเป็นที่เดียวกันยังไงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปชาร์จนะครับใจเย็นนะครับคุณผู้ชมอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยมันโดดลงมาโดดลงมาแบบนี้โป้งฉึกฉึก <laughs> แตกไปอีกรายครับคุณผู้ชมใช้ AWM ซ้ำเลยแล้วกันฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอีกรายยังไงยังไงวิ่งมาอีกรายยังไงโดนโดนครับจังหวะนี้โดนโดนไป110โดนไป110เอายังล้มอีก ยังล้มอีกครับคุณผู้ชมยังไม่ตายอีกเฮ้ยไม่ใช่ตีเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ นึกว่าจะตายแล้วมันยังไม่ตายอีกครับ อยู่ไหนเนี่ยนายไปเรียกเพื่อนนายมาซะดีๆเรียกเพื่อนนายมาสิเดี๋ยวนายตายฟรีนะเฮ้ยเรียกเพื่อนนายมา หนีก่อนครับเดี๋ยวมันจะมาเป็นตี้เดี๋ยวจะเล่นไม่ได้เอ้ยด้านบนนี้ตะกี้ผมยิงล้มไปหนึ่งคนนะมันมีเพื่อนมาชุบหรือเปล่าวะ มีเพื่อนมาชุบไหมเอ่ยโอ้ตายแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> มันตายแล้วจะมาชุบอะไรตรงนี้ โอเคโอเคแตกไปครับไม่มีเพื่อนมาชุบนะฮะไอทางด้านนู้นเดี๋ยวเราใส่เก็บเสียงไปดีกว่าครับนี่เราแต่ง AWM เป็นเก็บเสียงแล้วเนาะชวบชวบตอนนี้เราก็ได้มา7 kill แล้วเมืองเดียว7 kill ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเก็บของดีกว่าอุ้ยโอ้โหตกใจไอแมวน้อยนึกว่าคนโอ้โห ผมนึกว่าคนฮะมันวิ่งมาตะกี้ไอ้แมวน้อยเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมีรถซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ยังไงซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์โอ้โหตอนนี้ลูกปืน snipe เราเหลือน้อยแล้วนะคุณผู้ชมลูกปืน snipe เราเหลือ17ลูกแล้วเดี๋ยวเราจะจุกขึ้นไปยิงไอ้คนที่ขับซุปเปอร์คาร์ดีกว่ามันจะจอดไหมเอ่ยไอ้ซุปเปอร์คาร์ตะกี้มันน่าจะ ขับรถมาเก็บ airdrop เนาะเดี๋ยวมีคนยิงอยู่ทางด้านนู้นครับ เฮ้ยได้ยินเสียงรถครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงรถเฮ้ยเสียงรถเสียงรถทางนี้ทางนี้ทางนี้ยังไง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 โอ้โห ไม่ได้ไม่โดนไม่ได้ไม่โดนเฮ้ยแล้วมีคนยิงครับอยู่ทางบ้านข้างหน้าเราเลยอยู่บ้านข้างหน้าเราเลยครับคุณผู้ชมเราจะทำยังไงดีเนี่ยไอ้รถ super truck ก็มีซุปเปอร์คาร์ก็มีโอ้โหมากันเต็มครับมากันเป็นฝูง <laughs> เราจะเล่นยังไงครับคุณผู้ชม แล้วมีคนวิ่งทางด้านนู้นทางด้านนู้นยังไงครับโอ้โหยิงไม่ได้อะคุณผู้ชมครับเฮ้ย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 มีเสียงตีนเสียงตีนอยู่ข้างล่างนี้ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวเราจะยิง <laughs> ขึ้นมาดิเฮ้ย ขึ้นมาดิเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงไม่เกรงใจพี่เลยนะไอ้น้องยิงไม่เกรงใจพี่เลยนะไอ้น้องยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ quick scope ครับ quick scope ครับจังหวะนี้ quick scope โอ้โหโอ้โหโอ้โห quick scope ครับเฮ้ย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 ไอ้ยำยำช้างน้อยไอ้ยำยำช้างน้อยโอ้โหไอ้ยำยำช้างน้อยไอ้ยำยำช้างน้อยโอ้โหจุกจุกจุกก่อนจุกก่อนโอ้โหจุกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใครยิงลาดใครยิงลาดครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมันมีคนยิงลาดผมอ่ะมันมีคนยิงลาดผมมันมีคนยิงลาดผมจุกจุกครับจังหวะนี้ขอจุกจุกแป๊บหนึ่งจุกแป๊บหนึ่งโอ้โหจุกแป๊บหนึ่งโอ้โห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  โอ้โห มันมีคนลาดผมอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ตี้เดียวกันมันลาดผมโอ้โหใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ โอ้ย ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยลิ้นรัวหมดแล้ว คุณผู้ชมครับโอ้โหมันยิงซ้ำอ่ะมันน่าจะยิงซ้ำนะฮะเดี๋ยวขอปั๊มยาแล้วก็ไปบู๊เลยนะฮะปั๊มยาแล้วก็ไปบู๊เลยมันลาดเราใช่ไหมตะกี้ลาดเราใช่ไหมลาดเราใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจุกมาทางนี้ละกันครับเฮ้ยยังไงยังไงจับจะชุบจะชุบจะชุบยังไงจะชุบอีกแล้วมันก็ตั้งไอ้วอเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหทำโอ๊ยมีรถมาอีกเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเยอะจังเลยวะคุณผู้ชมครับ เยอะเยอะจังเลยนะพวกนายเยอะจังเลยนะพวกนายยังไงทางนี้ทางนี้คนสุดท้ายคนสุดท้ายฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขอตั้งไอ้วอปิดก่อนตอนนี้ผมจะเก็บของนะฮะคุณผู้ชม ขอเก็บของก่อนนะแจ๊ โอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วใครมันยิงอะไรวะเนี่ยมันยิงอะไรเนี่ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โหโอ้โหวิ่งก่อนแล้วกันครับ <laughs> จังหวะนี้ขอวิ่งไปตั้งหลักก่อนนะฮะเขาไม่ได้เรียกว่ากลัวนะฮะขอวิ่งมาเอ้าเอ้าเอ้าไม่จะลงทำไมเนี่ยโอ้ยไม่ได้จะลงจะโดดยิงครับจะโดดยิงครับ จะโดดยิงครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันก็กลัวผมก็กลัวครับตอนนี้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโดดไปจังหวะนี้ล้มไปอีกครับคุณผู้ชมครับโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองคนสามคนโอ้โห โอ้ยวิ่งมาแบบนี้โดดรุดไปจังหวะนี้หนึ่งทีโดดรุดไปอีกหนึ่งทียังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับเดี๋ยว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 มีระเบิดไหมเอาระเบิดขว้างไปก่อนครับเอาระเบิดขว้างระเบิดขว้างขว้างตอนนี้มันชุบไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับมันชุบไม่ได้แล้วโอเคแตกไป แตกไปฮะคุณผู้ชมเหลืออีกหนึ่งคนฮะอยู่หลังไอ้วอขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง <laughs> จังหวะนี้ทำไมมันตึงจังเลยเกมมันตึงจังเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยออกมาดิเฮ้ย อ้าวอ้ออ้อ อ้าว เอ้ยยังไงจังหวะนี้ยังไงออกมาดิออกมาดิเอายิงทะลุเอายิงทะลุครับจังหวะตะกี้ยิงทะลุเอ้าแล้วไอ้คนตะกี้มันยังไม่ตายหรือไงวะเนี่ยยังไม่ตายหรือไงวะเนี่ยยังไม่ตายหรือไงโอ้โหลูกปืนหมดใจเย็น ใจเอ้าเอาโอ้ยจะขึ้นรถทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอุ้ยมีลูกปืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บลูกปืนครับเก็บลูกปืนครับจังหวะนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนเนาะจังหวะนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ทางไหนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราต้องวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเอ้าวิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้อยู่ไหน อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนครับพี่ <laughs> วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเคปั๊มยาก่อนแล้วกันครับ <laughs> มันน่าจะไม่อยู่แถวนี้แล้วโอ้ยนั่นไงผมเห็นแล้วครับคุณผู้ชมครับมันวิ่งเข้ามาบ้านนี้นี่เอง นึกว่าไปไหนแล้ววิ่งเข้ามาบ้านนี้นี่เองครับคุณผู้ชม ไปไหนจ้าน่าจะอยู่ด้านบนฮะมันน่าจะดักยิงเราแต่ตอนนี้ เรา จะต้องขึ้นไปครับเราไม่กลัวผู้ใดเราไม่กลัวผู้ใดวิ่งขึ้นไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย จุกมาทางนี้ชวบ ยังไงครับ ชวบเอ้า วัด ไปไหนแล้ววะ คุณผู้ชม มันหนีไปไหนแล้วเนี่ยเอ้ยช่างแม่งเหอะคุณผู้ชมผมเก็บของแล้วกัน <laughs> เก็บของแล้วกันหวังว่าจะไม่มาตอนเราเก็บของนะครับผม <laughs> ยาก็เยอะมากเลยผมเนี่ยจะเก็บไปทำไมวะเนี่ยเยอะจังเลย โอ้ยคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าของผมอะโคตรฟูอะโอ้โหตะกี้คือมาไม่ขาดสายครับ <laughs> คนแม่งมาไม่ขาดสายคุณผู้ชมโอเคครับมันออกจากโดรนไปแล้วครับคุณผู้ชมเขาได้ออกจากโดรนไปแล้วเขาได้ออกจากแถวนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราวิ่งหากันต่อเลยครับเราเพิ่งได้14คิวเองเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทางนี้มียิงครับโอ้โหทางบ้านเดิมเนี่ย ทางบ้านเดิมนะเนี่ย ทางบ้านเดิมโอ้โหโอ้โห ทางบ้านเดิมนะเนี่ย ลูกปืนผมเยอะอะครับลูกปืนผมเยอะอะครับ โอ้ยยิงแบบ2ตี้ตะกี้ได้ลูกปืนสไนมาเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจุกมาพื้นที่ที่ได้เปรียบก่อนฮะขึ้นมาด้านบนดีกว่าเราขึ้นมาดูด้านบนด้วยนะฮะเผื่อมันจะมีคนเราต้องเห็นมันก่อนที่มันจะตุ๋ยเรา <laughs> ตะกี้เห็นรถจิ๊บขับนะเฮ้ยนั่นไงจิ๊บชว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 บ ชวบชวบเอา เอาเอาโอ้โหโอ้โหชวบโอ้ยไม่แตกโอ้โห ยิงยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตอนยากๆเสือกยิงโดนครับแต่ตอนง่ายๆเสือกยิงไม่โดนโอ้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 เฮ็ดอีหยังอยู่พ่อหนุ่มเฮ็ดอีหยังอยู่ โอ้ โหโอ้โหจุกจุกจุกเราต้องจุกมาทางนี้ครับจุกจุกมันน่าจะยังไม่ชุบนะฮะมันน่าจะรู้มันน่าจะรู้มันน่าจะรู้อุ๊บจุกนี่ไงครับสเต็ปจุกของผมมันได้ไหมครับพี่มันได้ไหมครับพี่ ขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนตอนนี้เหลืออีก17วินะฮะวงจะบีบเราก็ฟาร์มของก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้คนดูเรา27คนคุณผู้ชมโอ้โหลูกปืนสไนก็มีอีกหือ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมปืนสไนมันก็ไม่ได้ใช้ครับ เฮ้ยไอวอเยอะว่ะไอคนนี้ไอวอเยอะเยอะโอเคเก็บไอวออุ้ยนะด้านบนด้านบนด้านบนครับคุณผู้ชมครับด้านบนครับคุณผู้ชมด้านบนด้านบนโอ้โห ยังไงไอคน ไอยืนนิ่งโอ้โหยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งยังยิงไม่โดนโอ้ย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 ตั้งไอวอดิเฮ้ยโอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้วงมันบีบเราแล้ววงมันบีบเราแล้วโอ้ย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 ไอวอเหลือ8อันครับผมคุณผู้ชมครับโอ้ยผมจะวิ่งไปทางไหนเนี่ยวิ่งไปทางไหนก็โดนยิงวิ่งไปทางไหนก็โดนยิงจังหวะนี้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โห มึงวิ่งมาทักตีเลยเพื่อน โอ้ ผมน่าจะไม่รอดนะฮะคุณผู้ชม See you again ครับเจอกันใหม่ใน part หน้าครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ครับใน part หน้าครับโอ้มันจุดระเบิดมา โอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไงยังไงทางนี้เอาไปทางนี้ก่อนแล้วกันเอาไปทางนี้เอ้ยเอ้ยโอ้ ไม่ไหวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ไม่ไหวจริงๆคือมันมาทั้งสี่คนเลยอะคือผมอยู่นอกหมอกด้วยอะ โอเคครับ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย